สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับครูปิ๊งที่ปรึกษาปัญหาวัยรุ่นค่ะ กับครูปิ๊ง Family Expert ค่ะ Number one Consult Expert in Thailand ค่ะ เป็นที่ปรึกษาอันดับหนึ่งค่ะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านวัยรุ่นและครอบครัวค่ะ กับครูปิ๊งที่ปรึกษาปัญหาวัยรุ่น วันนี้กลับมาพบกันค่ะเพื่อนๆกับหัวข้อไลฟ์วันนี้ค่ะเพื่อนๆที่ปิ๊งอยากบอกว่าดีมากๆเลยนะคะ นี่ให้ชมก่อนนะคะ วันนี้อยู่ข้างนอกนะคะ อยู่ข้างนอก กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับไลฟ์หัวข้อวันนี้ค่ะ ที่ปิ๊งอยากจะบอกเพื่อนๆว่า แค่คุณรู้หนึ่งเรื่องนี้ค่ะ ก็เปลี่ยนความสัมพันธ์ในครอบครัวหรือในบ้านคุณเนี่ยให้ยอดเยี่ยมขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ หลายๆท่านค่ะ ที่ทักเข้ามาพูดคุยกับปิ๊งค่ะแน่นอนค่ะ ทุกท่านทุกคนมีความหวังดีความปรารถนาดีด้วยกันทุกคนค่ะว่า อยากให้คนที่เรารักนะคะ คนข้างกายของเราทุกคนเนี่ยดีขึ้น อยากให้ความสัมพันธ์บรรยากาศในบ้านของเราเนี่ยมันดีขึ้นทะยานขึ้นไปอีก และปิ๊งอยากให้เพื่อนรู้ว่าการที่พวกคุณทุกคนพวกเราทุกคนค่ะ ต้องมีความสัมพันธ์ในบ้านให้ดีเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินในกระเป๋าของคุณโอเคไหมคะเก็ตไหมคะมันเกี่ยวความสัมพันธ์ที่คุณมีกับคนในครอบครัวค่ะ มันเชื่อมโยงโดยตรงค่ะ มันเกี่ยวข้องกันสัมพันธ์โดยตรงกับเรื่องรายได้และเงินในกระเป๋าของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะ ถ้าคุณภาพชีวิตของพวกคุณเป็นอย่างไรปิ๊งอยากให้คุณย้อนกลับมาดูความสัมพันธ์ในครอบครัวของพวกเราทุกคนค่ะ ว่ามันเป็นยังไงโอเคไหมคะปิ๊งบอกเลยว่าหนึ่งเรื่องนี้ค่ะ ที่ปิ๊งจะมาบอกพวกคุณทุกคนก็คือ พวกเราหลายคนค่ะหลายบ้านหลายครอบครัว เราทำงานมีเงินเดือนมีครอบเขาเรียกว่าอะไรคะเป็นครอบครัวอยู่ที่อยู่ในระดับฐานะปานกลางขึ้นไปจนถึงระดับบนที่มีรายได้ระดับสูงอะนะคะ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ ปัญหากับเยาวชนเยาวชนหรือวัยรุ่นเนี่ยที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะกับเด็กผู้หญิงหลายๆคนที่ปิ๊งเจอมากับตัวเองโอเคไหมคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านคะ คุณพ่อคุณแม่ให้เงินมากเพียงพอแล้วค่ะคุณพ่อให้คุณพ่อคุณแม่ให้เงินลูกค่ะคุณไม่ได้ทำอะไรผิดคุณให้เงินค่ะคุณให้เงินคุณให้เงินลูกคุณให้การศึกษาที่ดีกับลูกสิ่งนี้เป็นเรื่องที่ดีค่ะสิ่งนี้เป็นเรื่องที่ควรทำค่ะนะคะแล้วสิ่งนี้ปิ๊งชื่นชมค่ะแต่มีเด็กๆหลายๆคนที่มีปัญหาเกิดขึ้นกับเรื่องนี้ค่ะ คือ คุณพ่อคุณแม่ให้เงินค่ะให้เงินเยอะด้วยค่ะแต่ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ คุณพ่อคุณแม่ไม่มีเวลาให้ลูกค่ะหรือมีเวลาให้ลูกน้อยมากเกินไปนะคะ ต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นได้กับทุกครอบครัวกับทุกบ้านเลยละกันนะคะในเรื่องของที่คุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่โดยเฉพาะในยุคนี้ที่หลายๆท่านบอกว่า ครู ฉันต้องเอาเวลาไปทำธุรกิจไปหาเงิน เพื่อเอามาให้ลูกอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะเอาเวลาที่ไหนที่จะมีเวลาให้ลูกอีกนะคะ รวมไปถึงหลายๆบ้านหลายๆครอบครัวที่ยังไม่รวมถึงว่า ฝากลูกให้คนอื่นดูแลลูกของคุณค่ะ วันนี้ค่ะ ปิ๊งอยากให้คุณลองจัดลำดับความสำคัญในชีวิต อยากให้คุณนั่งตกผลึกกับชีวิต ปิ๊งอยากบอกให้พวกคุณทุกคนได้รู้ว่า การที่เราค่ะ พวกเราใครก็ตามที่เราเกิดมาเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ มาเกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกอยู่ในครอบครัวเดียวกันมาเป็นบ้านเดียวกันค่ะ มันไม่มีเหตุใดบังเอิญ มันไม่มีอะไรบังเอิญและ ในเมื่อเขาจัดสรรให้เรามาเจอกันแล้ว แปลว่า เขาต้องการให้เรามีความรับผิดชอบกับชีวิตตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ยังผลักภาระการดูแลลูกไปให้คนอื่นอยู่ค่ะ ปิ๊งอยากให้คุณรู้ว่า ลูกที่คุณได้รับมาคือของขวัญที่ดีที่สุดของชีวิตคุณค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ เมื่อลูกคือของขวัญที่ดีที่สุด จงให้เวลา จงเอาใจใส่ จงดูแลของขวัญนี้ค่ะ ด้วยความทนุถนอมอย่างดีที่สุดเท่าที่คุณจะมีความสามารถในการทำได้ของคุณ โอเคไหมคะ แต่สิ่งแรกที่อยากให้พวกคุณทำคือ การกลับมานั่งจัดลำดับความสำคัญค่ะ การจัดลำดับความสำคัญของเวลาของชีวิตคุณค่ะว่า อะไรในชีวิตคุณที่มันสำคัญบ้าง ปิ๊งจะบอกให้คุณลิสต์ให้คุณลองฟังนะคะว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ยชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ยมันมีการจัดลำดับความสำคัญในเรื่องต่างๆอยู่แล้วนะคะ เบื้องต้น สิ่งแรกที่คุณต้องให้ความสำคัญคือตัวของคุณเอง เรื่องนี้สำคัญมากนะ วันนี้ใครหลายคนค่ะที่ ตื่นมาแล้วก็อยู่แต่กับ วิ่งกับเรื่องของชีวิตคนอื่นนะคะ อยู่กับโลกภายนอกอะค่ะ ตื่นมาคือเวลาที่ประเสริฐที่สุดที่คุณจะได้อยู่กับโลกภายในของตัวคุณค่ะ ปิ๊งใช้คำว่าโลกภายในนะคะ เวลาที่คุณตื่นเช้าขึ้นมาคุณจะต้องจัดสรรเวลาที่เราเรียกว่า golden hours นะคะ golden hours คือเวลาทองคำหรือนาทีทองคำถ้าคุณยุ่งมากจริงๆ ขอหนึ่งนาทีได้ไหมคะ หรือขอสัก สามสิบถึงห้าสิบ วินาที ให้คุณลืมตาขึ้นมาแล้วคุณได้อยู่กับตัวเอง แค่ไม่ถึงหนึ่งนาทีที่ปิ๊งขอคุณ หรือถ้าคุณให้ปิ๊งได้มากกว่านี้ค่ะ ปิ๊งขอคุณค่ะ ปิ๊งขอคุณห้านาที หรือใครที่สามารถจัดสรรตารางเวลาของตัวเองได้ คุณค่อยๆปรับ ค่อยๆเพิ่มเวลาของตัวเองเข้ามา One Golden Hours คือหนึ่งชั่วโมงทองคำหลังตื่นนอนที่คุณจะได้อยู่กับตัวคุณเองค่ะ คุณอาจจะต้องตื่นก่อนเวลาสักหนึ่งชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีเพื่อให้คุณได้มีเวลาอยู่กับตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้กลับมาอยู่กับตัวเอง คุณจะรู้ว่าชีวิตของคุณทั้งวันนั้นค่ะ จะเป็นวันที่ประเสริฐมากๆ จะเป็นวันที่ดีมากๆ ปิ๊งอยากให้พวกคุณได้ลองทำ เพราะปิ๊งทำ โอเคไหมคะ เพราะปิ๊งทำนะคะ ฟังให้ดีนะคะ นะคะหนึ่งชั่วโมงหลังตื่นนอนคือ one golden hours นี่คือให้ตัวเองก่อนนะคะการจัดลำดับความสำคัญที่ปิ๊งบอกคือลำดับแรกคือให้ตัวคุณเองก่อน ลำดับที่สองค่ะ คือคนในครอบครัวคุณค่ะ ลำดับที่สองคือคนในครอบครัวคุณค่ะถ้าวันนี้คุณมีลูกคุณมีบุตรหลานค่ะ เมื่อคุณทำภารกิจชีวิตตัวเองเสร็จคุณก็ไปเตรียมของค่ะให้กับคนในครอบครัวให้กับลูกๆให้แก้กับคนที่คุณรักให้กับสามีเตรียมอาหารเช้าค่ะบีบยาสีฟันให้สามีค่ะใครไม่เคยทำต้องลองทำค่ะสิ่งนี้จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณในครอบครัวดีขึ้นค่ะ ดูแลลูกค่ะเอาใจใส่ลูกตรงไหนที่ คุณอาจจะมองข้ามไปในจุดเล็กๆน้อยๆของลูกค่ะ การจัดเสื้อผ้าการจัดอะไรที่เป็นจุดของเขาให้หยิบง่ายอะค่ะคือการเอาใจใส่คนที่เรารักอะค่ะ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ทุกอย่างในชีวิตในครอบครัวคุณเนี่ยพุ่งทะยานดีขึ้น และอย่างที่ปิ๊งบอกค่ะว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่ความสัมพันธ์ในครอบครัวคุณดีค่ะมันเกี่ยวโยงกันไปถึงเรื่องรายได้และเงินในกระเป๋าของคุณเพราะฉะนั้นค่ะปิ๊งอยากให้คุณรู้ว่าเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะมีผลทั้งต่อจิตใจคุณจิตใจของคนที่คุณรักเนี่ยจิตใจของลูกๆคุณเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะโอเคไหมคะจัดลำดับความสำคัญก่อนนะคะให้ตัวคุณเองก่อนลำดับแรกนะคะตามมาด้วยคนที่คุณรักนะคะแล้วก็ตามมาด้วยลูกๆเด็กๆนะคะที่เป็นพลังงานดีให้กับชีวิตคุณก่อนที่คุณจะเริ่มออกไปทำงานก้าวขาออกจากบ้านที่ต้องใช้พลังงานหรือ energy อย่าลืมกอดหอมบอกรักลูกของคุณหรือทำอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งที่ทำให้ลูกคุณรู้ว่าคุณรักเขามากที่สุดโอเคไหมคะโอเคไหมคะรวมไปถึงสามีภรรยาด้วยนะคะคุณสามารถเพิ่มความรักเพิ่มความหวานเพิ่มความสุขให้กันได้ค่ะด้วยการทำสิ่งนี้ที่ปิ๊งบอกคุณไป เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคะ นี่คือเรื่องของคำว่าการให้เวลานะให้เวลากับคนที่เรารักค่ะให้เวลาที่มากพอแล้วปัญหาหลายๆอย่างในครอบครัวที่เกิดขึ้นกับลูกคุณหรือในครอบครัวคุณปิ๊งเชื่อว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นเมื่อตัวคุณเป็นคนเริ่มคนแรกเมื่อตัวคุณเป็นคนเริ่มจัดสรรตารางเวลาของคุณมาให้ความสำคัญมาเริ่มมองดูซิว่า ลูกเรามีปัญหาในเรื่องนี้ไหมนะคะคุณปิ๊งอยากให้คุณลองฟังดูว่าลูกคุณมีปัญหาในเรื่องนี้หรือเปล่านะคะ อย่ามองว่าเป็นเรื่องธรรมดานะคะเด็กผู้หญิงหลายๆคนเนี่ย รวมไปถึงเด็กหลายๆคนแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวหรือพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่แสดงออกว่าในบ้านหรือในครอบครัวมีปัญหาและปิ๊งอยากบอกให้คุณเน้นย้ำให้คุณเข้าใจตรงนี้เลยนะคะว่าทุกๆครั้งถ้าในครอบครัวค่ะมีปัญหาหรือความสัมพันธ์ในบ้านมีปัญหาไม่ว่าจะกับลูกกับสามีหรือกับภรรยา หยุดการโทษทุกคนในบ้าน หยุดการโทษผู้อื่น และกลับมามองที่ตัวคุณก่อนค่ะว่า ปัญหาทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้าน มันต้องมีจุดเริ่มต้นอะไรสักอย่าง คุณต้องทำอะไรพลาดไปสักอย่างหนึ่ง กลับมามองที่ตัวเรา กลับมารับผิดชอบที่ตัวเรา กลับมารับผิดชอบชีวิตของเราเอง กลับมา control และควบคุมทุกอย่างในมือเราค่ะ ด้วยมือของเราเอง โอเคไหมคะทุกคน เราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ปิ๊งว่ากำลังดีค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะคือ ดูฟังแล้วอย่าลืมเอาไปคอมเอาไปลงมือทำเอาไปลงมือปฏิบัติ และถ้าคุณคิดเห็นยังไงคุณชอบหรือไม่ชอบอะไร หรือคุณอยากให้ปิ๊งตอบคำถามเรื่องไหนในครอบครัวคุณ คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ หรือใครที่อยากเข้ามาทักเข้ามารับคำปรึกษากับปิ๊งค่ะ ก็ทักเข้ามาที่ inbox เพจ Facebook ครูปิ๊งก็ได้นะคะ หรือไปทาง ไลน์ แอดแอดครูปิ๊งมีแอดนำหน้า เค อาร์ ยู พี ไอ เอ็น จี นะคะสำหรับใครนะคะที่ทักไปทาง ไลน์ แอดนะคะสำหรับใครที่ทักไปทาง ไลน์ แอดนะคะ แล้วสนใจไม่ว่าจะเป็นเข้ารับคำปรึกษานะคะ ลงเรียนคอร์สต่างๆ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการเข้า private coaching นะคะ หรือว่า group coaching หรือการกิจกรรมใดๆของทางครูปิ๊งที่ปรึกษาปัญหาวัยรุ่นก็ตาม คุณแจ้ง ชื่อนามสกุล ชื่อเล่นนะคะ บอกครูปิ๊งเอาไว้ได้เลยนะคะว่าคุณสนใจในเรื่องของกิจกรรมใดแล้ว คุณได้รับสิทธิพิเศษส่วนลดต่างๆ อย่างแน่นอนค่ะ เพียงคุณทักไปเป็นเพื่อนกับเราทาง ไลน์ แอดครูปิ๊งค่ะ มีแอดนำหน้า เค อาร์ ยู พี ไอ เอ็น จี แล้วอย่าลืมบอกแจ้งทีมงานไว้ค่ะว่า ชื่อนามสกุลชื่อเล่นเบอร์โทรโอเคไหมคะ ชื่อนามสกุลชื่อเล่นและเบอร์โทรนะคะ เพื่อ เตรียมรับของขวัญและสิ่งดีๆต่างๆ ที่ทางครูปิ๊งนะคะ กับทางทีมงานเตรียมจัดมอบมาให้พวกคุณทุกคนอย่างแน่นอน แล้วพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้หรือว่าไลฟ์นี้ ถ้าคุณชอบอย่าลืมคอมเมนต์แชร์กดหัวใจ แบ่งปันไปถึงคนที่คุณรัก และเอาเรื่องที่ปิ๊งพูดนี้ไปลงมือทำกันนะคะเพื่อนๆทุกคนด้วยรักค่ะ ไปแล้วค่ะนะค่ำคืนนี้สำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีค่ะ